ก็ขอสวัสดี และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไพศาลนครดัมซิ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาผสม อาหารปลา แบบบ้านๆนะครับ ผสมกับรำข้าวครับแล้วก็ขนมปัง นะครับ ขนมปังที่เราเอาทำแซนด์วิชครับแล้วมันเสีย ครับ มันใช้งานไม่ได้ มันเอาไปทำขนมไม่ได้นะครับ ก็เลยเอามา เป็นประโยชน์ดีกว่า นะครับ เอามาแกะทีละนิดทีละนิด ผสมเสร็จปุ๊บ ผมก็จะเดินทางไปที่ สระน้ำครับที่ชลประทานนะครับ ระยะทางประมาณ 3-5 โลได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ผมเคยให้ ลองให้ครั้งแรกแล้วอันนี้เป็นครั้งที่สอง เพิ่งจะมีเวลานะครับ ปรากฏว่ากินดีมากครับ คือ อยากให้ปลามัน เติบโตไวๆนะครับ ถ้าไปซื้อแต่อาหารสำเร็จรูปแล้ว ปลามันกินจุครับ แล้วอาหารมันก็แพงด้วยครับ กระสอบหนึ่งตั้ง350 ถึง 450ครับ ไม่มีเงินทุนหมุนเวียนนะครับก็เลยต้องใช้รำข้าว รำข้าวนี่เป็นกระสอบนี่แหละครับ ผมก็ไปขอเข้ามา ครับคนรู้จักกันครับ ต้องอาศัยขอนะครับ เจ้าของก็เป็นโรงสีข้าว ชื่อลุงเหนียวที่บ้านหนองแสงครับ โปรโมทชื่อเลยเหรอ รับสีข้าว นะครับ รับสีข้าว ตอนไปหาแกโอ้โหรำข้าวเยอะมาก นะครับ ไม่ได้ผสมมาให้หลายวันแล้วครับ เป็นอาทิตย์แล้วนี่ ผมก็เลย จัดชุดเต็มให้เลย ครับหลายแผ่นอยู่เหมือนกัน ผสมเสร็จก็เราก็จะให้ เดินทางไปให้ที่สระนะครับ อยู่ใกล้ชลประทานวันเวง ไม่ได้ให้มาเป็นอาทิตย์แล้ว ครับ ตั้งแต่พาทีมงานไป หว่านนะครับ ก็ได้ปลาช่อนตัวอย่างใหญ่นะครับ จะสำเร็จแล้ว ตอนแรกว่าจะไปผสมที่ บ่อสระครับ เกียรหาน้ำครับก็เลย สมเสร็จอยู่นี่ดีกว่า มันจะได้สะดวก ไปถึงก็ หวานให้ปลากินเลยครับ โยนให้กินเลย คือ ขนมปัง เจอมด มาแย่งกิน จนจะเปื่อยหมดแล้ว ครับ สูตรของผมก็ไม่มีอะไรมากครับมี รำข้าว แล้วก็ขนมปัง แล้วก็จะมี ที่เด็ด นี่ครับที่เด็ด ที่เด็ดอยู่นี่ ที่เด็ดอยู่นี่ครับ ที่เด็ดอยู่นี่ครับ น้ำนมแมวครับ หยอดเข้าไป ให้กินให้มันรู้ไปครับ เราต้องเล่นที่เด็ดครับ ปลามันตัวโตกันเยอะแล้ว เราก็ต้องบำรุงหน่อย ไม่ต้องให้เยอะครับ เพราะว่าน้ำนมแมวนี่หอม กับใบเตยครับ ใบเตย ใบเตย ไม่ต้องให้เยอะครับเอาไว้รอบหน้าอีก ครับ แล้วเราก็มาลงมือคลุกเคล้ากันเลยครับ หอมเยอะเลยครับพี่น้อง หอมเยอะเลย โอเคครับทำแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปพบกันที่บ่อน้ำ
ดูครับ ตอนนี้ผมมาถึงที่
สระน้ำแล้วครับ ก็จะมาทำการให้เลยนะครับ ให้เป็นบางส่วนนะครับ ข้าวครับ ต่อไปก็จะเป็นอาหารปลา ผสมรำข้าว นะครับ จะมีความหอมแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ รำข้าวผสมนมปังครับ แล้วก็ใส่ นะครับ ตอนนี้ปลาอาจยังไม่ได้กลิ่นนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เดี๋ยวก็หวานไปเรื่อยๆครับ
มันยอดมาก
เดี๋ยวก็มาเองครับ เพราะว่า นั่นแหละเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว สมน้ำนมแมวกับใบเตยไปด้วยครับ กลิ่นหอมตั้งแต่ที่นะครับ ตอนนี้เริ่มมาครับเริ่มมาแล้ว เริ่มมีความหอมมาแล้ว เริ่มมากัดกินแล้วครับ ด้วยความหิวโหย มันเลยมันเลย คลิปนี้ก็ไม่รู้ จะอธิบายอะไรมากมายครับ คือให้ชมบรรยากาศให้อาหารปลา สูตรมี อยู่3อย่าง นะครับ เอาแบบบ้านๆเลยครับง่ายๆก็มีรำข้าว หามาแบบไม่ต้องซื้อ นมปังก็ นมปังที่เอาทำแซนด์วิชนะครับมันเสีย มันใช้ไม่ได้อาจจะทำแซนด์วิชไม่ได้เขาก็เลยขอเข้ามา แล้วก็ไอ้สิ่งที่ซื้อนี่ก็คือน้ำนมแมวกับใบเตยครับ ใบเตย นะครับ กลิ่นหอมชวนชิมนะครับ ตอนนี้ ผมให้จน หมด ถังแล้วครับ ดูสิครับหมดถังแล้ว ปลาตัวใหญ่เริ่มมาแล้ว ปลาตัวใหญ่เริ่มมาแล้วครับ ตัวใหญ่เริ่มมาแล้ว ปลาตัวใหญ่เริ่มมาแล้วครับ ของแบบนี้ครับไม่ได้ให้กินบ่อยนะครับ เพราะว่า ของแต่ละอย่างก็จะหามาได้ นะครับ ต้องไปขอเขานะครับเรื่อง ไปทีนี้ ส่วนมากก็จะเห็นแต่ปลาหมอขึ้นมาครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ครับก็จบลงเพียงเท่านี้ครับไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ